คอหนังจีนคงคุ้นเคยกับชื่อพระถังซัมจั๋งหรือเสวียนจ้างใช่ไหมครับ พระเถระชาวจีนที่เดินทางไปอัญเชิญพระไตรปิฎกที่อินเดีย ในบันทึกการเดินทางของท่านที่เขียนขึ้นราวศตวรรษที่ เจ็ด หรือประมาณ หนึ่งพันสามร้อยถึงหนึ่งพันสี่ร้อย ปีก่อน ท่านได้พูดถึงดินแดนต่างๆ ที่ท่านเดินทางผ่าน หรือได้ยินเรื่องราวมาท่านเล่าว่า ถัดจากดินแดนสีเกษตรในพม่าไปทางตะวันออก คือดินแดนโตโลโปตี ผู้คนที่นั่นนับถือพระพุทธศาสนาอย่างเคร่งครัด นักวิชาการโดยเฉพาะนักปราชญ์ชาวฝรั่งเศสอย่างยอร์ช เซเดส ซึ่งถือเป็นบิดาแห่งประวัติศาสตร์อุษาคเนย์เลยก็ว่าได้ ท่านได้สันนิษฐานว่าคำว่าโตโลโปตีนี่แหละครับ คือการถ่ายเสียงของคำว่าทวารวดีในภาษาสันสกฤต ซึ่งแปลว่าเมืองที่มีประตูทวารหลายแห่ง นอกจากพระถังซัมจั๋งแล้ว พระเถระอีกรูปคืออี้จิง ก็พูดถึงดินแดนนี้เช่นกัน นี่คือเบาะแสแรกจากเอกสารโบราณครับ ถ้ามีแต่เอกสารมันก็อาจจะเป็นแค่เรื่องเล่าใช่ไหมครับ แต่นักโบราณคดีเริ่มขุดค้นพบเหรียญเงินโบราณครับ โดยเฉพาะที่เมืองนครปฐมโบราณ อู่ทอง และอีกหลาย ๆ ที่ เหรียญพวกนี้มันเจ๋งมากครับ ด้านหนึ่งเป็นรูปสัญลักษณ์มงคล เช่นรูปหม้อน้ำ ปูรณคตะ หรือรูปบัว แต่อีกด้านหนึ่ง มีการสลักอักษรสันสกฤตโบราณไว้ครับ อ่านได้ว่า ศรีทวารวดีสวรปุญญะ ประโยคนี้แหละครับ คือหมัดฮุก มันแปลว่าบุญกุศลแห่งพระผู้เป็นเจ้า ราชา แห่งศรีทวารวดี นี่คือหลักฐานที่มัดตัวเลยครับว่า ชื่อทวารวดีไม่ได้มีแค่ในบันทึกของจีน แต่คนในท้องถิ่นเองก็ใช้ชื่อนี้ และพวกเขามีพระราชาสวระปกครองด้วย